วันนี้เราจัดปาร์ตี้เรื่องอะไรกันลูก
เรื่องวันเกิดป๊าป๊าครับ
เหรอขอให้ป๊าป๊าเป็นยังไง
ขอให้ป๊าป๊าแข็งแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแข็งดี แข็งแรง
อ่าอยู่กับพี่แท้งนานๆเออโอเค
อยู่กับเองนานๆ Happy birthday
ยัง
ยัง
เดี๋ยวก็ร้อง
<laughs> นะอืมนี่ปาร์ตี้เล็กๆ เห็นไหมอืมพี่แทงก็กินสเต็กปลานี่เห็นไหมเห็นไหมสเต็กปลาพี่แทงลูก
เอามามาแล้วปู่ก็กินปลา
เอาอย่าเอามือเอามือบังกล้องจ้ะ
ปู่ก็กินปลา แล้วย่าแล้วแล้วป๊าป๊าก็กินปลาทู
ปลาเมี่ยงปลาเอาถ่ายดีๆสิดูดีๆ
แล้วย่าก็แล้วแล้วป๊าป๊าก็กินปลาเมี่ยงปลา
อืม อืมแล้วมาม่ากินอะไร
แล้วหมาก็กินข้าวเปล่า
นี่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 ดูย่ากินอะไร เอาถ่ายถ่าย
แล้วแล้วย่าก็กินผัก
ครับอืม
ถ่ายไปทางนู้นเนี่ยถ่ายให้เห็นรูปเลย
ปลากินไข่ต้ม
แล้วป๊าป๊าก็กินไก่ไข่ต้ม แล้วย่าก็กินปลา
มาวางก่อน
อีพูดเงี้ย
ย่อ
พี่แท้งเดี๋ยวย่าถามหน่อย วันนี้หนูจะทำอะไรบ้าง
ทิ้งขยะกับล้างจานครับ
เหรอแล้วเราจะทำยังไงอีก
ทิ้งขยะเสร็จแล้วแล้วก็ไปล้างจานครับ แล้วก็เข้ามาในห้องครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็อาบน้ำแล้วก็มาพ่นยาแล้วก็เตรียมตัวนอนครับ
โอ้เก่งมาก
แล้วแล้วแล้วก็มาแล้วแต่ลืมไปอย่างหนึ่งคือกินเค้กแตงโมครับ
เหรอวันนี้วันอะไร
วันเกิดป๊าป๊าครับต้องกินเค้กแตงโมวันเกิดป๊าป๊าครับ ให้ป๊าป๊าสุขภาพดีร่ำรวยแข็งแรง ให้ป๊าป๊าอยู่กับแม่ได้นานๆ
ใช่โย yes
ฮายโยเยี่ยม
<laughs>